สวัสดีครับน้าๆนี่ผมก็มาถึง ห้วยกระทิงจังหวัดเลยแล้วนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นบริการล่องแพ จะมีบริการล่องแพลงไปเราก็สั่งอาหารทานได้ แต่ลองไปดูกันครับว่าค่าบริการจะเป็นยังไง
สวัสดีครับ
ครับ ล่องแพคิดยังไงครับพี่
อืม อ่าแพเล็กแพใหญ่ครับมาประมาณกี่คนเอ่ย
มากันประมาณสิบท่านครับ
อ่าแพใหญ่จะอยู่ที่สามเอ้ยห้าร้อยยี่สิบครับ
ครับผม คือค่าแพแล้วก็ค่าอาหารอาหารถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าเออ ค่าชั่วโมงไม่มีนะครับมีแต่ค่าค่าลากแพ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
บรรยากาศเย็นสบายมากครับ น่าพักผ่อน เล่นน้ำได้ด้วยนะครับ เขามีบริการชูชีพก็มี ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ
ลอยได้แต่ว่ายน้ำไม่เป็น
นี่ก็จะเป็นเรือ ของชาวบ้านมาขายของให้นะครับ มีกุ้งเต้น มีกุ้งนอน มีกุ้งฝอย ชุบแป้งทอด
ยังแต่ว่าเขาปรุงมาแล้ว
ถ้าเราจะกลับหรือว่าเข้าห้องน้ำก็นี่ครับชักธง ขึ้นสู่ยอดเสา พอพี่เขาเห็นเขาก็จะขับเรือมา รับเรานะครับ ถ้าเราจะเข้าห้องน้ำหรือว่า จะกลับก็ชักธงขึ้นยอดเสา กลับแล้วครับ โอ้หนาว ถึงฝั่งแล้วครับ ก็โอเคสำหรับประสบการณ์ครั้งนี้ ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่ามา พักผ่อนนะครับ แวะมานั่งทานข้าว ชมบรรยากาศดีๆกระโดดน้ำเล่นได้ โอเคครับ